เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ เริ่มต้นปี 2026 กันอย่างดุเดือดเลยนะ แล้วก็เป็นประจำต้นเดือนมกราคมแบบนี้ครับ ที่เราจะพาไปจัดอันดับกัน ว่าเกมมือถือเกมไหนที่คนไทยเนี่ยแห่ไปเล่นกันเยอะที่สุด บอกเลยว่าชาร์ตเดือนนี้ครับมีหนาวแน่นอน เพราะว่าเกมขวัญใจมหาชนอย่าง ROV กำลังเจอมรสุมดราม่าชุดใหญ่ครับจนสั่นสะเทือนอันดับแบบไม่เคยมีมาก่อน ในขณะที่เกมน้องใหม่อย่าง Heartopia ครับก็เปิดตัวได้โหดจัดจนเซิร์ฟแทบไหม้ส่วนสายแอคชั่นอย่าง Bleach Soul Resonance ก็ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องแบบไม่มีพัก เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาเกมใหม่ลงเครื่อง หรืออยากรู้ว่าอันดับในเดือนนี้จะมีการพลิกโผขนาดไหน ทุกเกมฟรีมีอัปเดต ลิงก์ดาวน์โหลดใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้ ก่อนจะไปรับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันดับที่ 10 Blue Protocol Star Resonance อันดับ 10 ในใจใครหลายคนเดือนนี้ครับ ต้องยกให้กับ Blue Protocol Star Resonance กันเลยครับ เกมที่พิสูจน์แล้วว่ากระแสนั้นยังแรงไม่มีตก จนขึ้นแท่นเกมยอดนิยมประจำเดือนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย จุดเด่นคือความอิสระในการสลับใช้งานอาวุธ และก็คลาสอาชีพเนี่ยนะครับ ที่สามารถเลือกเล่นกันได้แบบฟรีสไตล์ งานภาพยังคงมาตรฐานอนิเมะที่สวยสบายตา แต่แฝงด้วยระบบแอคชั่นที่ดุดัน ไฮไลท์เด่นประจำเดือนนี้ครับคือแผนที่มาอย่าง Everfall Forest ครับเป็นป่าดิบชื้นที่ปกคลุมด้วยสายฝนตลอดเวลาบรรยากาศเนี่ยจะดูลึกลับและก็แตกต่างจากโซนอื่นอย่างชัดเจน ใครที่ชอบสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ ที่มีรายละเอียดซับซ้อนและก็ศัตรูที่ท้าทายมากยิ่งขึ้น แผนที่นี้คือคำตอบครับ เกมนี้รองรับการเล่นทั้ง PC และก็มือถือกันเลยครับ อันดับที่ 9 Call of Duty Mobile มาถึงอันดับที่ 9 ที่ยังครองความนิยมสูงสุดในเดือนนี้ครับ กับ Garena Call of Duty Mobile ที่เพิ่งฉลองครบรอบ 6 ปีกันไปครับ แต่สิ่งที่ทำให้สมรภูมินี้ดุเดือดกว่าทุกครั้ง คือของใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง DMZ Recon โหมดแนว PVPVE ที่ดึงเอาสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคุณมาให้ถึงขีดสุดกันเลยล่ะ ความจริงจังของโหมดนี้ครับ เราเนี่ยแล้วก็ทีมต้องวางแผนลงไปชิงทรัพยากรล้ำค่าในพื้นที่สุดอันตราย และต้องนำของเหล่านี้ออกมายังจุดถอนตัวให้ได้ทันเวลา เพราะถ้าคุณพลาดถูกเก็บก่อนทำภารกิจสำเร็จทุกอย่างที่คุณฟาร์มมาจะกลายเป็นศูนย์ทันทีถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ 6 ปีครับ ที่ยกระดับ gameplay ให้ดูโตขึ้น และก็ตึงเครียดขึ้นอีกหนึ่ง step ถ้าเบื่ออะไรเดิมครับ มาลองกับ DMZ Recon นะ นี่คือบททดสอบใหม่ที่ผมแนะนำให้คุณมาพิสูจน์ฝีมือในเดือนนี้แหละครับ อันดับที่ 8 Garena ROV มากันที่เกมขวัญใจวัยรุ่นอย่าง ROV ครับ ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าในช่วงนี้กระแสเนี่ย drop ไปพอสมควร ทั้งการเสียฐานผู้เล่นให้กับคู่แข่ง หรือแม้แต่สตรีมเมอร์ดังๆเนี่ยก็เริ่มย้ายฝั่งไหนจะดราม่าโกงแข่งขันซีเกมที่ทำให้หลายคนเนี่ยเสียความรู้สึกไปอยู่ไม่น้อย แม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับเกมก็ตามนะครับท่ามกลางมรสุม ROV นี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานของเกมแนว MOBA ที่เล่นง่ายจบไวและเข้าถึงทุกคนได้ดี ล่าสุด collab สุดเซอร์ไพรส์กับ Sanrio Character ที่นำความน่ารักของเหล่าการ์ตูน Sanrio ครับมาสร้างสีสันให้กับสมรภูมิที่ดุเดือด ซึ่งมันเนี่ยก็ช่วยตัดเลี่ยนความตึงเครียดของเกมได้ดีมากๆครับ แม้ว่าการเดินทางของ ROV ตอนนี้จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูยอดคนเล่นต่อวันเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่า ROV ยังเป็นเกมที่ยอดนิยมที่ยังฝังรากลึกให้กับสังคมเกมเมอร์บ้านเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันดับที่ 7 Wuthering Waves ขยับมาที่อันดับที่ 7 กับเกมที่พิสูจน์มาแล้วว่าถ้าฟังเสียงคนเล่นผลลัพธ์มันจะออกมาดีแค่ไหนครับ กับเกม Wuthering Waves ที่เดือนนี้เนี่ยกระแสคนไทยทะลักเซิร์ฟเวอร์กันอีกครั้งนะครับ สาเหตุหลักมาจาก patch ใหม่เวอร์ชัน 3.0 ที่ไม่ได้มีแค่การอัปเดตพื้นที่สวยงามและกว้างใหญ่กว่าเดิมเท่านั้น แต่ไฮไลท์ทำเอาโซเชียลแทบแตกคือการอัปเดตภาษาไทยเข้าสู่เกมนี้อย่างเป็นทางการแล้วด้วย ซึ่งทางทีมงานเองก็แปลมาได้สละสลวย และก็เข้าถึงอารมณ์สุดๆประกอบกับการเปิดตัวตัวละครใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่างไลเน่ที่เข้ามาเติมสีสันให้กับเนื้อเรื่องใหม่ และก็ดูมิติน่าติดตามขึ้นกันหลายเท่า คนไหนที่เคยดองเกมนี้เอาไว้เพราะกำแพงภาษาครับ นี่คือจังหวะที่ต้องโหลดมาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ เพราะว่า Wuthering Waves ในร่างแปลไทยตอนนี้คือประสบการณ์ที่คุณห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ อันดับที่ 6 PUBG Mobile เป็นอีกหนึ่งเกมที่สมรภูมินี้แทบไม่มีวันตายเลยกับอันดับ 6 ประจำเดือนมกราคมอย่างเกม PUBG Mobile ครับ เป็นเกมสไตล์ Battle Royale ต้นฉบับที่ยังคงความยิ่งใหญ่แบบเบอร์หนึ่ง ล่าสุดอัปเดตเวอร์ชัน 4.2 Pinewood Genesis เปิดศักราชใหม่แบบเดือดจัด ด้วยกิจกรรมที่หลายคนรอคอยอย่าง Metro Royale อัปเดตล่าสุด Chapter 30 รอบนี้มีทีเด็ดคืออาวุธระยะประชิดระดับตำนานอย่าง Gale Six Arbiter ที่คุณล่าได้จากบอสซอมบี้แถมยังแชร์โบนัสอาวุธให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีก1ชิ้นอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับสายยิงเนี่ยเตรียมเฮเลย เพราะมีการอัปเดต damage ตระกูล 7.62 ให้แรงสะใจขึ้นกว่าเดิม พร้อมไอเทมใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแผนการรบของคุณได้ตลอดเวลา ใครที่อยากสัมผัสเกม Battle Royale บนมือถือแล้วก็เกมนี้ต้องมาลองกันดูครับ อันดับที่ 5 Garena Free Fire แม้ว่าจะไม่ใช่เกมกราฟิกเทพแต่เรื่องคนเล่นเนี่ยไม่เคยตกเลย อันดับ 5 ในเดือนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเจ้าพ่อ collab อย่าง Garena Free Fire 14 มกราคมนี้ครับ สมรภูมิ Free Fire เนี่ยกำลังจะลุกเป็นไฟด้วยพลังสายเวทกับโปรเจกต์ Free Fire X จูจุสึไคเซนที่ทุกคนนั้นรอคอย รอบนี้ไม่ได้มาแค่ skin สวยๆเท่านั้นนะ แต่มันการยกเครื่องสมรภูมิครั้งใหญ่ โดยเฉพาะ map Bermuda Zone Peak ที่จะถูกเปลี่ยนเป็นโรงเรียนสายเวทแบบเต็มรูปแบบไฮไลท์สำคัญครับคือตัวละครอย่างโกโจ ซาโตรุและก็สุคุนะที่จะมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ skill อลังการเหมือนหลุดจากโลกอนิเมะจริงๆ สายฟรีเนี่ยเตรียมตัวให้ดีครับ เพราะว่ามีแววชุดยูจิจะแจกฟรีให้ไปตบไล่ล่าคำสาปกันด้วยล่ะครับงานนี้ อันดับที่ 4 Mobile Legends ขยับมาที่อันดับที่ 4 ครับ กับปรากฏการณ์ที่หลายคนนั้นไม่คาดคิด เมื่อ Mobile Legends เนี่ยพังงาดขึ้นเบียด ROV จนล่วงอันดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องยอมรับเลยว่าเดือนนี้ยอดคนเล่นในไทยเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแบบผิดหูผิดตาครับบรรยากาศในเกมเนี่ยกลับกันมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งโดยระบบการเล่นที่เข้าถึงง่าย แต่แฝงไปด้วยชั้นเชิงการวางแผนที่จริงจัง ชอบเดินเกมไวเน้นจังหวะปะทะที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเนี่ย Mobile Legends นั้นคือคำตอบเลย นอกจากนี้ยังขยันปล่อย skin ใหม่ครับชนิดที่ว่าสายเปย์ในกระเป๋าแหกแน่นอน และความพิเศษที่ทำให้ community ไทยนั้นเดือดขึ้นไปอีกครับคือกิจกรรม What Play Party ที่จัดขึ้นเพื่อสตรีมเมอร์ชาวไทยกันโดยเฉพาะ พร้อมเงินรางวัลและของรางวัลรวมกว่า 300,000 บาทครับ เรียกได้ว่าเป็นการเดินเกมบุกตลาดไทยแบบเต็มสูบ เห็นได้ชัดด้วยว่าปีนี้ครับ Mobile Legends เนี่ยกะเอาตายกวาดเรียบทุกกระแสจนแทบไม่เหลือพื้นที่ให้คู่แข่งได้หายใจจริงๆครับ อันดับที่ 3 Heartopia มาถึงอันดับที่ 3 ครับ กับเกมที่ยอดลงทะเบียนทะลุหลักล้านนะอย่าง Heartopia ซึ่งพอเปิดจริงในเดือนนี้ครับ กระแสก็แรงจนฉุดไม่อยู่จริงด้วย นี่คือเกมแนว Life Simulation ภาพโคตรละมุนที่จะพาทุกคนเนี่ยหลีกหนีความวุ่นวาย แล้วไปใช้ชีวิตแบบ Slow Life ในโลกใบใหม่กันละครับ gameplay หลักของเขาเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจมากๆเลย เหมือนกับการหยิบเอาเสน่ห์ของ Animal Crossing บวกกับอิสระในการใช้ชีวิตแบบ The Sims แต่ว่ายกระดับการสร้างเนี่ยให้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น คอนเทนต์ในเกมจัดมาให้แบบจุกๆ ทั้งระบบการแต่งตัวละครและก็บ้านที่ละเอียดยิบ จะนั่งตกปลาชิวๆ เข้าครัวทำอาหาร หรือจะสตาร์ทรถขับออกไปเดินทางสำรวจโลก ร่วมกับเพื่อนของเราก็ทำกันได้แบบไม่รู้จบ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวครับ ระหว่างความน่ารักและก็ความอิสระที่เกมเมอร์ไทยนั้นตามหา ห้ามพลาดครับ Heartopia เกมน่ารักที่ยอดนิยมที่สุดในเดือนมกราคมนี้ครับ อันดับที่ 2 Bleach Soul Resonance หล่นจากที่ 1 จากเดือนที่แล้วกับเกมที่ครองใจแฟนๆเทพมรณะอย่าง Bleach Soul Resonance ต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้กระแสนี่ยังแรงครับเพราะนอกจากยอดคนเล่นทะลุหลักล้านคนไปแล้วเนี่ยล่าสุดมีการอัปเดตตัวละครสาย damage สายทะลวงอย่างอิชิมารุงินเข้ามาเขย่า meta กันอีกด้วยครับความจริงจังของเกมนี้อยู่ในระบบการต่อสู้นั่นเองที่คุณต้องใช้ทักษะการหลบหลีกการปลดป้องให้ถูกจังหวะและที่พลาดไม่ได้คือโปรเจกต์ฉลองปีใหม่ครับแจกไอเทมและก็สุ่มฟรีกว่า300 roll เรียกได้ว่าแจกยับๆนะเอาใจทั้งสายฟรีและก็สายเปย์กันเลยทีเดียวตัวเกมนั้นทำออกมาได้เข้าถึงต้นฉบับมากที่สุดครับทั้งเสียงพากย์และ cutscene ที่ปล่อยมาแบบอลังการถ้าคุณชอบเกมแอคชั่นมีชั้นเชิงบวกกับสไตล์อนิเมะด้วยเกมนี้ต้องจัดเท่านั้นครับ อันดับที่ 1 Where Winds Meet และนี่คืออันดับหนึ่งที่ครองแชมป์มาแรงประจำเดือนมกราคมครับกับเกม Where Winds Meet Mobile เกมแอคชั่น Adventure RPG ที่ยกระดับคำว่าจอมยุทธขึ้นไปอีกขั้นในเวอร์ชัน 1.2 ครับล่าสุดนี้ก็ต้องบอกเลยว่างานภาพของเขานั้นสวยจริงๆทั้งโลกที่กว้างใหญ่และการเคลื่อนไหวที่อิสระระบบการต่อสู้ที่ต้องใช้ชั้นเชิงทั้งการปัดป้องการหลบหลีกเพื่อปลดล็อก combo ที่รุนแรงที่สุดออกมาความพิเศษของเดือนนี้คือกิจกรรมที่แน่นตลอดทั้งเดือนโดยเฉพาะโหมดใหม่ที่สายบวกเนี่ยห้ามพลาดอย่างเจียงหู Martial Game นี่คือการประลองยุทธระดับทัวร์นาเมนต์ที่เปิดโอกาสให้คุณได้งัดพลังปราณออกมาฟาดฟันผู้เล่นคนอื่นกันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นสายโซโล่ที่ชอบดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องหรือจะเป็นสาย co-op ที่เน้นร่วมมือกับเพื่อนนี่คือประสบการณ์โลกเปิดที่ครบเครื่องที่สุดในเดือนมกราคมครับ และนี่คือทั้งหมดกับ 10 อันดับเกมมือถือมาแรงประจำเดือนมกราคม 2026 ครับ จะเห็นได้เลยว่าปีนี้สมรภูมิเกมมือถือบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆ โดยเฉพาะจังหวะที่ Mobile Legends ครับขึ้นมาเบียด ROV ได้สำเร็จ หรือการมาของภาษาไทยใน Wuthering Waves ที่ปลุกกระแสให้คนกลับมาเล่นกันอย่างถล่มทลาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ